Sansei Kawaii My heart สิ่งที่แสนสำคัญ ไม่เคยปันให้ใคร พูดงำงำออกไป Yes yes ใจฉันชอบเธอจัง
สปอยจังเก้นหรอ อืมพูดอะไรได้บ้างวะ <laughs> คิดไม่ออกเลยว่าพูดอะไรได้บ้าง พูดอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับจังเก้น เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรประกาศออกไป อืม พูดไม่ได้ค่ะ <laughs> มีไม่มีอะไรที่พูดได้เลยค่ะ ก็อยากอาจจะอาจจะเป็นแบบว่าให้เราติดตามละกัน เพราะว่า เพราะว่ามัน มันก็ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจ คือถ้าเธอเป็นแฟนคลับเรา เธอก็น่าจะภูมิใจในตัวเราสำหรับเพลงนี้ที่จะเกิดขึ้น เราลุ้นทีเดียว แต่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะ อืม เพราะว่า อืมพูดยังไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นการสปอย เขาให้เลือกจากกี่เพลง เลือกจากเพลงเดียว <laughs> เพลงเดียวแก ไม่ได้มีให้เลือก ดีใจน้ำตาไหลเลยนะวันนั้น เออจริง คือแบบว่าหลายคนที่แบบเข้ามาจับมือก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเออแบบยินดีกับจังเก้นอะไรอย่างงี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบอุตส่าห์เข้ามาแวะเวียนหากัน จนเลือกเราชอบหมด แล้วถ้าจะไม่ได้เลือกล่ะชอบไหม เพลงที่เขาให้มาเองเนี่ย ชอบตั้งแต่เธอยืนศูนย์ละ เออ แต่ว่าเป็นการยืนศูนย์ที่กดดันอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบอัลบั้มของ บี เอ็น เค เขาไง คือถ้ามันเป็นเพลงของ ซี เจ มันก็ยังฟีลแบบ เออ เพื่อนๆเราอะไรเงี้ย แต่เหมือนแบบพอมันเป็น บี เอ็น เค ก็มีความแบกรับที่มากขึ้นนิดนึง จังเก้นเพลงแนวร้องหรือเต้น น่าจะเต้นมากกว่า จะดูแบบดูเต้นอยู่ ไม่ค่อยร้อง ไม่ค่อยร้องแบบ ไม่ใช่แบบ <laughs> เออ ไม่ค่อยร้องขนาดนั้น น่าจะเป็นแนวเต้นมากกว่า คือเหมือนแบบพอรู้ว่าได้เพลงนี้ใช่ไหม ก็เหมือนศึกษา แล้วก็เรียนรู้ทำความรู้จักกับเพลงนี้มาได้สักพักหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าก็เริ่มรู้สึกรักเพลงนี้มากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม จากตอนแรกที่แบบว่าเราอาจจะรู้จักเพลงนี้น้อย อืม ก็พยายามไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้น เหมือนเขาเป็นเพื่อนเราคนนึง เป็นเพื่อนใหม่ที่จะอยู่กับเราตลอดไป เออ ก็เลยแบบพยายามทำความรู้จักกับเขา แล้วก็รู้สึกว่า เออ ทุกคนก็น่าจะรักเขาเหมือนที่หนูรักเขานะ อืม ใช่ ตอนเลือกเพลงได้ปรึกษาใครไหม <laughs> ไม่ได้ปรึกษา เพราะว่าเหมือน มันค่อนข้างเป็นเฉพาะเจาะจงมาแล้วอะไรเงี้ย อืม คือหนูอาจจะคิดว่าเขาอาจจะเบื้องบนเขาอาจจะคิดว่าเพลงนี้เหมาะกับหนู อืม เขาอาจจะคิดว่าฉันดูเป็นเหมาะกับเพลงนั้น เออ แล้วฉันก็เลยแบบต้องศึกษาเกี่ยวกับเพลงนั้น เออ สรุปหนูเป็นแมนปะ ฉันไม่คนเท่ป่ะล่ะ ฉันคนเท่ๆป่ะล่ะ ใช่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแหละมั้ง ก็ขอให้ทุกคนชอบแล้วกัน อืม ตอนจีจี้ก็ไม่ได้เลือก เออ มัน มันไม่ ไม่ ไม่รู้ <laughs> มีผู้ดีแก คิดว่าเหมาะกับตัวเองไหม เต็มสิบไปเท่าไหร่ ให้ไม่ถูกเลยแก ให้ไม่ถูกเลยเด้อ คือยังไม่ได้เรียนเต้นเพลงเนี่ย แต่ว่าคือดูท่า ก็ดูท่าเพลง แล้วก็พยายามร้อง แบบร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น อืม ก็มันไม่ได้เป็นเพลงที่เสียงสูงมาก แล้วก็ท่าเต้นดู advance <laughs> เออ คือถ้าแบบตอนแรกที่รู้ว่าได้เพลงนี้ก็อาจจะให้คะแนนประมาณแบบเจ็ด แต่ว่าพอเราเริ่มรู้จักน้องเพลงนี้มากขึ้น แล้วเราก็ทำความรู้จักเขา ก็รู้สึกว่าเออรักเขามากขึ้นมากขึ้น ก็นี้อาจจะให้แบบแปดให้เก้า เออ แต่ว่าไว้รอเรียนเต้นก่อนแล้วก็จะมา ก็จะสามารถพูดได้อีกว่า เออ ชอบไหม เพราะว่าการที่เราแบบแกะ แกะเพลงนี้เอง ดูเองก็อาจจะแบบไม่เหมือนกับที่ครูสอน ครูญี่ปุ่นสอนไง เออ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องรอก่อน แล้วก็ถ้ามีเพื่อนๆ ก็อาจจะแบบยิ่งรักเพลงนี้มากขึ้น เออ แล้วถ้าได้ฟังเป็นเวอร์ชันภาษาไทย เออ อะไรอย่างงี้ ตอนเนี้ยไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็เลยยังตอบไม่ค่อยได้ทุกคน เออ <laughs> เออ แต่มันก็ไม่ advance ขนาดนั้นด้วย คือมันแค่แบบรู้สึกว่า ว้าว มันมีท่อนที่มันแบบว่า โอ้ จะทำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะเราแบบ ก็ไม่ได้เป็น main dance ขนาดนั้นไง เออ อืม ใช่ แต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะจะเคแหละมั้ง มันก็ดังประมาณหนึ่งนะ มันก็เป็นเพลง ถ้าแบบติดตาม สี่สิบแปด กรุ๊ปก็ต้องรู้จักแหละ ให้หอช่วยเรื่องเต้นแน่นอนอยู่แล้ว คือคุยกับพี่ฟอยแล้วว่า เพ่ถ้าเกิดว่าเขาอะให้เรียนเมื่อไหร่นะ หนูจะแบบมาหาเพ่คนแรก เออ ก็คิดอยู่ว่าคนอื่นเขาจะชอบ เขาจะชอบเพลงนี้ไหม ที่เป็น member อะ <laughs> คือจริงก็อาจจะเหมาะกับเราก็ได้นะ คือแค่อาจจะอยากขอแบบลองเรียนเต้นแบบนึง เพราะว่าตอนที่แกะเองรู้สึกว่าตัวเองเต้นประหลาดประหลาดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าครูสอนน่าจะแบบเข้าใจว่าเออท่านี้ทำยังไงมากขึ้น อาจจะเต้นได้ได้ดูดีกว่านี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.